สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทั่วโลกมาพบกับโออังสนาวรสถิตและรายการสายใยไทยกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ตัวเราเองก็พูดอย่างนั้นเลย นอกจากนั้น ก็ยังมีความคิดในการสร้างแรงบันดาลใจ ในระเบียบ นะคะ
เวลา 11:30 น.
ก็อันนี้เป็นคุณสมบัติอย่างทีนี้เราลองมา
แล้วออกอากาศอีกครั้งหนึ่งเวลา 2:05 น.
เปลี่ยนบรรยากาศมาทางสื่อบ้างดีไหมคะ
ตามเวลาประเทศไทย ทางไทยทีวี Global Network หรือว่า TPN แห่งนี้ค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศมาทางสื่อบ้าง
ท่านผู้ชมคะปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคลของชาวพุทธเราค่ะเพราะว่าเป็นวาระพิเศษเนื่องในโอกาสฉลองพุทธชยันตี
เปลี่ยนบรรยากาศมาทางสื่อกันบ้างนะคะ มาที่ คุณสุดานะคะ
2,600 ปีนะคะ
นะคะของคนทุกคนเลยเพราะว่า
วัดไทยหรือว่าองค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมายค่ะ
ทุกปี ทุกคน หลากหลายทีเดียวที่มาเป็นคอนเทนต์ในรายการนะคะ
ไม่เว้นแม้แต่วัดไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ
คุณสุดาและ
แล้ววันนี้นะคะ รายการสายใยไทยของเราก็มีภาพกิจกรรมของวัดไทยวัดหนึ่งที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศส นั่นก็คือวัดโพธิญาณาราม ซึ่งมีการฉลองครบ 35 ปีแห่งการก่อตั้งไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ อดใจรอกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ ท่านผู้ชมคะอย่างที่โอได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าวันนี้เราจะมีภาพงานฉลองครบ 35 ปีแห่งการก่อตั้ง ของวัดโพธิญาณารามประเทศฝรั่งเศสมาฝากกัน แต่ก่อนที่เราจะไปชมภาพกิจกรรมนั้นนะคะ โออยากจะให้เราไปทำความรู้จักกับวัดนี้กันก่อน ซึ่งประวัติความเป็นมาที่มาที่ไปของวัดนี้เขาก็มีความน่าสนใจมากทีเดียวค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
พระครูภาวนาวรธรรมนิเทศ หรือพระอาจารย์ปานขาวยานทโร เป็นพระลาวสายวัดป่า เป็นลูกศิษย์ชาวต่างชาติลำดับที่2ของหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพง และเป็นศิษย์ที่หลวงปู่ชาเห็นว่าจะเป็นผู้หนึ่งที่สามารถนำธรรมะเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้เข้าใจ และศรัทธาในพระธรรมคำสั่งสอน เมื่อปีคริสตศักราช 1975 พระอาจารย์ปานขาวได้ลี้ภัยการเมืองอพยพมายังประเทศฝรั่งเศสซึ่งขณะนั้นท่านยังไม่สามารถสื่อภาษากับคนฝรั่งเศสได้เลยแม้แต่คำเดียว มิหนำซ้ำยังไร้ซึ่งที่พำนัก กระทั่งเมื่อปีคริสตศักราช 1976 ท่านได้มีโอกาสรู้จักกับจานีนบัวเตาแม่ชีนิกายเซน ซึ่งเป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระอาจารย์ปานขาว และเป็นผู้ที่มีจิตใจมุ่งมั่นในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก จึงได้ร่วมกันก่อตั้งวัดโพธิญาณรามกับพระอาจารย์ปานขาว เมื่อวันที่ 7 เดือน 7 ปีคริสตศักราช 2577 ณ เมืองตูคนง ประเทศฝรั่งเศส การอุทิศใจเพื่อพระรัตนตรัยของพระอาจารย์ปานขาวไม่ใช่เรื่องง่าย ท่านต้องต่อสู้กับอุปสรรคนานับประการกว่าจะถึงทุกวันนี้ได้ แต่ด้วยกำลังใจและแรงผลักดันให้การสนับสนุนจากเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร และเจ้าประคุณพระพรหมสิทธิ์ เจ้าคณะภาค10ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ผู้รับผิดชอบดูแลพระธรรมทูตสายยุโรปทำให้การประกาศพระพุทธศาสนาณเมืองตูคนงประสบผลสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เวลานี้ เรียกว่าพระธรรมทูตที่ไปปฏิบัติงานในต่างประเทศ ถือว่าท่านได้ทำหน้าที่ของพระธรรมทูต ที่สมบูรณ์ แล้วก็เผยแพร่ออกไปอย่างกว้างไกล ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก40 ปีก่อนนู้นน่ะ เจ้าคุณหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านได้ไปริเริ่มงานเกี่ยวกับเรื่อง การเผยแพร่พระพุทธศาสนา ครั้งนั้นถือว่า งานพระธรรมทูตนี่ยังมืดมน แต่ว่าปัจจุบันถือว่า รุ่งเรือง เนื่องจากว่าไม่ว่าประเทศไหนรัฐไหน จะมีชาวไทยชาวพุทธเกิดทุกหนทุกแห่งทั่วโลก เป็นที่น่าชื่นใจสำหรับ พระธรรมทูตที่ท่านได้ทำหน้าที่ การทำหน้าที่อย่างนี้ทำยาก แต่ว่าพระสงฆ์ไม่เคยย่อท้อในการปฏิบัติงาน เวลานี้ยังมีท่านพระอาจารย์ปันขาว ซึ่งได้ทำหน้าที่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเรียกว่าวัดโพธิญาณาราม ท่านได้ ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกัน เพราะว่าในประเทศฝรั่งเศสเนี่ย การทำหน้าที่ของพระสงฆ์ไทยนี่ถือว่า ยังลำบาก แต่ว่า ท่านพระอาจารย์ปันขาว ท่านได้ไปบุกเบิกตั้งแต่ 35 ปีที่ผ่านมา โดยที่ท่านได้ ฝึกตนจากหลวงพ่อชาจากประเทศไทยที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ปฏิบัติใกล้ชิดกับหลวงพ่อชามาเป็นเวลานาน จากนั้นหลวงพ่อท่านก็ได้ส่งไปทำงาน เผยแพร่พระพุทธศาสนาที่นั่น โดยเจ้าพระคุณหลวงพ่อสมเด็จท่านได้มอบหมายให้ไปทำงาน การไปทำงานของท่าน ก็ได้ขยาย ไปยัง สถานที่ต่างๆอย่างที่ปรากฏหลายแห่ง ก็น่าชื่นใจกับ ท่านเช่นเดียวกัน งานพระศาสนาของพระธรรมทูต ที่เรียกว่าพระธรรมทูตนั้น ยากที่อธิบายให้ ทุกท่านทั้งหลายได้เห็นภาพชัดขึ้น แต่ว่าเอาละว่า พระสงฆ์ ที่ทำหน้าที่ของพระธรรมทูตคือเป็นผู้เผยแพร่พุทธศาสนานั่นเอง การทำงานอย่างนี้ น่าอนุโมทนา จึงขอชื่นชม ไว้กับท่านทั้งหลายเพื่อให้ได้รับรู้รับทราบว่า ท่านไปปฏิบัติงาน กันหลายๆถิ่นหลายๆแห่งจึงขออนุโมทนา
ก็ได้รับทราบประวัติความเป็นมาของวัดโพธิญาณาราม และประวัติโดยสังเขปของพระอาจารย์ปานขาวกันไปแล้วนะคะ หลายๆท่านก็คงจะรู้สึกเช่นเดียวกับโอที่สัมผัสได้ถึงพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระพุทธศาสนานะคะ และด้วยประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานจนปีนี้นะคะ ครบปีที่ 35 แล้ว ทางวัดโพธิญาณารามจึงได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ และอบอวลและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชน เราไปรับชมภาพกิจกรรมนั้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
และด้วยปีนี้นับเป็นปีมหามงคลพุทธชยันตี 2,600 ปี ชัยชนะของพระพุทธเจ้า และเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของวัดโพธิญาณาราม ที่มีอายุครบ 35 ปีแห่งการก่อตั้ง ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 7 เดือน 7 ปีคริสตศักราช 2012 มีกิจกรรมพิเศษ และพิธีอันศักดิ์สิทธิ์มากมาย รวมถึงบุคคลจากหลากหลายองค์กรมาร่วมงานในครั้งนี้บรรยากาศของผู้ที่เดินทางมาร่วมงานในวันนั้นมีจำนวนมาก ทำให้พื้นที่ภายในวัดดูคับแคบไปขนาดตา มีแขกผู้มีเกียรติหลายท่าน อาทิเช่น ผู้ว่าราชการจังหวัดตูขนง รองผู้ว่า และเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากจังหวัดแตงแมคมิตาช ท่านเอกอัครราชทูตประเทศพม่าประจำประเทศฝรั่งเศส และบุคคลสำคัญ ทั้งคนลาว คนไทย และชาวฝรั่งเศส ได้เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นอกจากนี้ทางฝ่ายสงฆ์ท่านลามะเจ้าอาวาสวัดทิเบตแห่งเมืองมงชาคดง และพระเถระผู้ใหญ่จากทุกนิกายในหลายประเทศให้เกียรติเดินทางมาร่วมพิธีสำคัญในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากจะเป็นการร่วมฉลองครบ 35 ปีแล้ว พิธีการที่ถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์และสำคัญยิ่งพิธีหนึ่งทางพุทธศาสนา นั่นคือพิธีบรรพชาอุปสมบท ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกของวัดโพธิญาณารามประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะ
โลมะ นาคา
วันทามิภันเต
วันทามิ ภันเต
สัพพังอปราทัง
สัพพัง อปราธัง
ขมัตเมภันเต
ขมัตเม ภันเต
มยากตังสัพพัง
สามินาอนุโมทิตปัง
สามินากตังปุญญัง
สามินากตังปุญญัง
ไมหังทาตัพพัง สาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะ
อุกาสะ
การุญญังกัตวา
การุญญังกัตวา
ติสรเนนะ
ติสรเนนะ
สห
สห
สีลานิ
สีลานิ
เอถะเมภันเต
เอถะเม ภันเต
กิจกรรมที่เป็นประวัติศาสตร์จริงๆซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระเทพพุทธิมงคลมาเป็นประธาน ฝ่ายสงฆ์ด้วยแล้วก็เป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็มีอาตมาภาพพระสุธีญาณวิเทศจากประเทศเบลเยียม แล้วก็ท่านพระครูศรี ญาณวิเทศจากประเทศฟินแลนด์ มาเป็นพระผู้สวดแล้วก็พระอันดับ จากพระในวัดแล้วก็ยังมีพระสงฆ์ จากหลายๆที่ จากทั้งพระศรีลังกาพระอินเดีย และพระสงฆ์จากสหรัฐอเมริกาด้วย
ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว เป็นหมีอ่ะต้องเข้มแข็งรู้ไหม
เอ้า
น้องหมี
ลดสัมภาระเหลือเท่าที่จำเป็น เพื่อช่วยลดโลกร้อน Travel Green กับการบินไทย
โขน วิจิตรนาฏศิลป์ไทย ศูนย์รวมของศิลปะหลากหลายแขนง ได้กลับฟื้นคืนมาอีกครั้ง ก็เพราะพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ท่านผู้ชมคะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดมีโอกาสเดินทางไปเยือนประเทศฝรั่งเศส ก็ลองแวะไปกราบนมัสการพระอาจารย์ปานขาวกันสักครั้งในชีวิตเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วอย่าลืมเก็บเรื่องราวและก็รูปถ่าย ส่งมาให้แฟนรายการสายใยไทยท่านอื่นๆ ได้รับชมกันด้วยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ โอและทีมงานต้องลากันไปแล้ว กลับมาพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ